สบายดีสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลบคลิปออกจากซ่อง YouTube ของเฮาที่ว่าเฮาอาจจะลงผิดพลาดหรือว่าเป็นคลิปที่เฮาบบต้องการเผยแพร่แล้วสำหรับการลบคลิปวิดีโอนี้เฮาบบสามารถลบจากแอป y o u t u b e โดยตรงซึ่งเฮาสามารถเข้าไปลบยูทีแอป o u t u b e Studio ได้ นี่ก็แม่นหน้าตาของแอป YouTube Studio สำหรับวิดีโอที่เขาต้องการลบเนาะถ้าหากว่าโบเมนสามวิดีโออยู่ที่วัาโซอยู่นานี่เขาสามารถคลิกเข้าไปที่เพิ่มเติมเพื่อบิงวิดีโอที่ว่าเขาได้ลงไปนั้นมันจะโซขึ้นมาหลังจากนั้นเขาให้ไปคลิกเอาเลือกกับวิดีโอที่เขาต้องการลบได้เลย หลังจากนั้นให้เข้าไปที่หูดินซอข้างทึงแล้วไปเลือกที่การตั้งค่าขั้นสูงจะเห็นปุ่มที่ว่าจะให้เข้าลบวิดีโอเนาะอยู่ด้านลุมเขาเลือกไซแล้วให้จะมีคำถามขึ้นมาว่าคุณแน่ใจจะลบวิดีโอนี้บอกก็ให้เลือกตกลงเลยเท่านี้ก็สำเร็จเนาะให้ทุกคนลองเอาไปเห็ดเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจ